นายชาติชาย พยุหานาวีชัย นำคณะผู้บริหารและพนักงานธนาคารออมสิน ร่วมกันทอดผ้าป่าสามัคคี ณ วัดเสาธงหิน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และเป็นสถานที่ประดิษฐานหลวงพ่อโตปางป่าเลไล ที่มีอายุกว่า สามร้อย ปี กิจกรรมทอดผ้าป่าสามัคคีครั้งนี้ จัดขึ้นเพื่อระดมทุนในการสร้างวิหารหลวงพ่อโตหลังใหม่ ทดแทนหลังเดิมที่ได้รับความเสียหายจากเหตุอุทกภัยที่ผ่านมา โดยมีพระครูปลัดไพฑูรย์ ฐิตาวิทูโร เจ้าอาวาสวัดเสาธงหินเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายชาติชาย พยุหานาวีชัย เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมผู้บริหารจากบริษัททิพยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน รวมถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก โดยมียอดเงินถวายองค์ผ้าป่า รวมทั้งสิ้น เจ็ดล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
โครงการต่อไปของวัดเสาธงหินที่ธนาคารออมสินจะร่วมช่วย ทำบุญเพื่อได้สร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ โดยจะสร้างเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์สูงกว่าใหญ่กว่าองค์จริงประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่า สูงประมาณ สามจุดสอง เมตร ซึ่ง เบื้องด้านข้างนี้ก็คือองค์จำลองที่เราจะสร้าง ซึ่งองค์นี้จะสูงประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ ซึ่งก็จะพุทธศาสนิกชนสามารถนำไปบูชานะครับ เราจะสร้างประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปนะครับ เพื่อที่จะนำทุนมาสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ต่อไป
ออมสิน ออมสินเพื่อประชาชน